สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็เย็นนี้เนาะนะครับ อากาศที่บ้านนางกระบี้นะครับฝนก็ยังไม่ตกนะครับแต่ว่า ช่วงปลายขอบฟ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเมฆดำเริ่มมานะครับแต่ว่าบริเวณนี้ก็ยังมีเมฆขาวอยู่นะครับทุกคน ก็นะครับหลังจาก จบคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะเดินทางนะครับเข้ากรุงเทพแล้วนะครับเพราะว่า เราก็มีหน้าที่นะครับทำ เขาเรียกว่าเราก็ทำงานของเรานะแล้วถ่ายคลิปหายอดวิวของเรานะครับที่ไปก็จะต้องมียอดวิว นะครับ เดี๋ยว FC ก็พรุ่งนี้เนาะ จะได้ไปเจอกันที่กรุงเทพนะครับคืนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการเดินทางนะครับ แมงกะบี้ก็จะเดินทางจากที่บ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ไปจอด ฝากรถที่ข้างๆบขส.กำแพงเพชร นะครับรู้สึกว่าฝากรถก็จะวันละ10 บาท นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็นะครับทุกคนคลิปนี้เนาะเราก็มาพูดถึงนะครับ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าคิวงานนะครับเริ่ม นะฮะเกือบเต็มเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยคิวงานนี่แน่นเอียดเลยนะทุกคนนะครับ ก็ นางเอกนะครับ ขวัญใจมหาชนนะครับน้องนุ่นเนตรชนกเนาะก็ประจำอยู่ คณะบ้านบารมีนะครับจนทุกวันนี้ ก็จะไม่ใช่นุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรละ ก็น่าจะเป็นนุ่นเนตรชนกบ้านบารมีละทุกคนนะครับใช่ไหมล่ะครับ ต้องมี3นอนะทุกงานก็ต้องมี3นอนะครับ ถ้าไปเล่นคณะสอนรักของคุณพ่อน้องนุ่นก็3นอก็ต้องอยู่ด้วยกัน นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเดือนตุลาคมเนี่ยงาน สอนรักเพชรวิเชียรเนี่ยจะมีทั้งหมด5วันก็ถือว่าเยอะนะเยอะขึ้น นะครับ ส่วนของรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยโห นะครับเยอะครับ ก็เกือบ20วันได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็แสดงว่า งั้นก็แสดงว่าปี 2568 นะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยก็ จะเริ่มมีคนรู้จักเริ่มมีคนจ้างงานมากขึ้นนะครับผมคิดว่า จากผลงานที่เขา รับชมนะครับทางหน้าจอนี่แหละ หรือบางคนก็รับชม ตามแบบว่าที่ลิเกเนี่ยมาเล่นใกล้บ้านตัวเองแล้วตัวเองไปดูที่หน้าเวที นะครับ คนที่ไปดูเนี่ย นะครับเขาก็ชอบ เขาก็มีเงินพอที่จะจ้างลิเกมาเล่นที่บ้าน หรือที่วัดหรือจัดงาน นะครับ แล้วก็วันที่สำคัญของลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็คือวันที่ 20 แล้วก็ 21 พฤศจิกายนนะครับที่วัดปากแรด อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็คืองานไหว้ครูนะครับทุกคน2วันนี้ จะเป็นกลุ่มปิดนะครับผมเองก็ ไม่สามารถไปไลฟ์สดนะครับ ในงานได้นะครับ ไม่สามารถไปไลฟ์สดในงานได้ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มปิดนะฮะ ถ้าเกิดว่าไลฟ์เนี่ย ผมก็ไลฟ์บริเวณข้างนอกวัดประมาณนั้นนะครับ คือไลฟ์พูดคุยกับ FC อะไรประมาณนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปไลฟ์ในงานเขาอะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ทุกคน ก็ต้องทำตามกฎเนาะ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มปิดนะครับ ก็ยังไม่ถึงครับ เดือนพฤศจิกานะ ก็ตุลาพฤศจิกาอีก 2 เดือนก็จะถึงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คืออยู่ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนะครับ ทุกคน 25 กันยายนเมื่อวานเนี่ยก็เล่นที่วัดกกกากนะครับ สมุทรสาคร คืนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ คืนนี้ก็เล่นที่วัดกกกากนะครับ แต่วันนี้เป็นคอนเสิร์ตบ้านบารมี เมื่อวานเล่นลิเก วันนี้คอนเสิร์ตนะครับ ยังไง FC ก็รอชมทางหน้าจอ แล้วก็รอชมผ่านทางไลฟ์สดเนาะ หน้าจอนะครับ ยิ้มใหญ่นะครับผม ยิ้มใหญ่นี่ชัดเจนสุดแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดูเขาเรียกไง ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ก็ไปดูที่หน้างานนะครับ ผมก็คิดว่างานใหญ่นะ เพราะว่างานวัดเนี้ยเป็นวัดที่ดังอยู่นะครับ หลวงพ่อใส่แว่นดำอะนั่นแหละครับ ที่เขาไปกราบไหว้กันนะครับผม ตอนนี้กระแสลิเกดีมากๆครับทุกคนนะครับ กระแสลิเกนี่ฟีเวอร์มากนะครับ ใครๆก็ดูลิเกกัน ใครไม่ดูลิเกเนี่ย ผมถือว่าเชยนะทุกคนเนาะ นะครับ ไม่ดูลิเกก็ถือว่าเชยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ เราต้องมาดูลิเกกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโลกมันเปลี่ยนไป แต่ก่อนน่ะคนจะดูรอดูหน้าจอโทรทัศน์ แต่ก่อนยังไม่นิยมมือถือกันนะครับ แต่มือถือเข้ามาปุ๊บ จอน้อยๆก็จริงนะ แต่ว่าเวลาเราดูใกล้ๆอย่างเงี้ย มันก็เหมือนจอใหญ่นะครับ เหมือนกับเรานั่งดูโทรทัศน์อย่างเงี้ยนะครับ แต่คราวนี้ก็อย่างที่ว่าเนาะ รสนิยมมันก็ต่างกันออกไปละ คนเริ่มดูจากหน้าจอมือถือมากขึ้นใช่ไหมครับ ใครดูลิเกผ่านหน้าจอบ้าง หน้าจอมือถือบ้าง เห็นไหม แล้วก็ถ้ามีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มของคนที่สูงอายุ อาจจะสายตาอาจจะมองใกล้ๆไม่เห็น อาจจะเป็นสายตาสั้น อาจจะเป็นสายตายาวก็ต่อเข้าทีวีจอใหญ่ๆ แล้วก็ดูนั่งสบายเลยนะครับ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่สุดท้ายมันก็คือภาพจากมือถือนั่นแหละ ไม่ใช่เปิดจากโทรทัศน์ เพราะว่าโทรทัศน์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไลฟ์สดผ่านโทรทัศน์ได้นะ ต้องเป็นช่องของโทรทัศน์เท่านั้นครับ ถึงจะไลฟ์สดได้ ก็คือเราก็ดูผ่านทาง YouTube TikTok Facebook นะครับ สามแอปนี้นะครับ ที่จะสามารถดูได้นะครับ เมื่อคืนก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สนุกดีนะครับทุกคน โอ้ร้อนนะทุกคนนะเนี่ย ลมนิ่งเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่า แมงกะบี้นะครับ หลังจากเสร็จคลิปนี้แมงกะบี้ก็จะเตรียมตัวนะครับ เก็บของแล้วก็ เดินทางไปที่บขส.กำแพงเพชรนะครับ ก็ขอ อย่าให้ฝนตก นะครับ ไม่อยากให้ฝนตก เพราะว่าเราจะลำบาก แต่ว่าผมก็ เอาอันนี้ไปด้วยนะครับ ผ้ายางเสื้อกันฝนนะรัดกระเป๋าไปด้วย เพราะว่า เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง นะครับ ฝนอาจจะตกก็ได้ นะครับ ก็ต้องมีสำรองเสื้อกันฝนไปด้วยนะครับ ทุกคน ก็นะ พรุ่งนี้ นะครับแมงกะบี้น่าจะอยู่กรุงเทพแล้วนะครับ เพราะว่าแมงกะบี้น่าจะขึ้นรถรอบ ดึกๆหน่อย เพราะว่าจะได้ไปถึงเช้า ถ้าผมขึ้นรถเร็วอ่ะ มันจะไปถึงแบบ ตี 2ตี 3อะไรประมาณนี้มันยังไม่เช้า คือ เนี่ยผมก็กะอาศัยนอนในรถทัวร์นั่นแหละครับทุกคน นะครับ ตื่นมาก็เช้าอีกวันหนึ่งไม่ต้องเสียค่าโรงแรม นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ค่อยเสียค่าโรงแรมเอา นะครับ ก็ผมก็จะไปเฉพาะที่ ถ่ายงานข่าวนะครับ จริงๆจริงๆมันก็มีหลายข่าวนะในกรุงเทพนะแต่คราวนี้เราก็ต้องดูว่า เราจะรอดไหมนะครับ เพราะว่าเราก็งบประมาณเราก็มีอยู่พอประมาณแต่อาจจะไม่เยอะ เพราะว่าเราต้องเก็บ งบประมาณตรงนี้เอาไว้ไปถ่ายลิเกในเดือนหน้านะทุกคนนะครับ เดี๋ยวไม่มีงบไปถ่ายเดือนหน้านะครับ ก็อาจจะไปสัก3 วันเต็มที่นะครับ วันนี้เดินทางอีก2 วันถ่ายแล้วก็กลับอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์นะครับว่า มันมีอะไรน่าถ่ายไหมถ้าเราไปถ่ายอย่างอื่นแล้วยอดมันขึ้นดี มันก็น่าจะอยู่ต่ออะไรประมาณนี้ทุกคนเนาะ นะครับ แต่ก็เสียดายที่ผมไม่มีรถยนต์นะครับ ไม่งั้นแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าที่พักก็ได้ นะครับ นอนในรถก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ สู้ๆทุกคนนะ ยังไงนะครับFC ก็เป็นกำลังใจให้ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับผม น้องนุ่นเนตรชนกนะครับ พระเอกแนทรุ่งฟ้า พระเอกนุกฤษดา รวมถึงคณะ ของคุณพ่อน้องนุ่นก็คือสอนรักเพชรวิเชียรนะครับ ซึ่ง เขาทำการแสดงร่วมกัน นะครับ ก็คืนนี้คอนเสิร์ตบ้านบารมีจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยว FC ต้อง รอติดตามรับชมนะครับ จะเป็นอย่างไรเนาะนะครับผม แต่ก็เถอะครับ ผมคิดว่ายังไงคนก็ได้ดูตลอด เพราะว่าลิเกเนี่ย เหมือนถ้าเราไม่ได้ดูวันไหนเนี่ยมันเหมือนแบบเอ๊ะขาดอะไรไปอย่างใช่ไหมครับ เหมือนเราดูละครเหมือนกัน ถ้าเราชอบดูละครเรื่องนี้แล้ว ละครเรื่องนี้ยังไม่เล่นไปเล่นวันอื่นอ่ะเราก็รู้สึกกระวนกระวายอยากดูเร็วๆอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนเนี้ยเราก็เหมือนเป็นคนแบบ <laughs> ติดลิเกไปแล้วนะครับ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ เราไม่เคยคิดว่าเราจะดูลิเกมาก่อน นะครับ นี่เลยทุกคนนะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ นุ่นดำดงนะ ที่ทำให้คนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นเก่าๆหันกลับมาดูลิเกนะครับทำให้ลิเกได้มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็โด่งดังไปไกลในทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยก็คือต่างประเทศก็โด่งดังด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีครับทำให้ลิเกคณะต่างๆ มีงานจ้างเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถ้าลิเกคณะต่างๆ พัฒนาฝีมือ ก็อาจจะดังขึ้นในสักวันหนึ่งนะครับ คือมันอยู่ที่ดวงเนาะนะครับ ถ้าแสดงดีเสียงดีเล่นดียังไงก็ดังครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พิสูจน์ผลงานให้ชาวโลกนะครับ หรือทั้งประเทศไทยได้เห็นนะครับ ก็ไม่แน่ครับ คณะที่เราไม่รู้จักเราอาจจะได้เห็นคณะนั้นดังก็ได้นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ